ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ก็จะบอกว่ามะม่วงของเราอร่อยจริงๆนะเราไปเจอที่เมืองนอกนะแพงด้วยแต่ที่เมืองไทยราคาดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ อุดหนุนผลไม้ไทยกันหน่อยนะคะ อร่อยด้วยราคาดีด้วยนะคะไม่งั้นเราไปอยู่เมืองนอกนานๆต้องไปซื้อที่เมืองนอกก็แพงนะคะซื้อที่เมืองไทยตอนนี้นี่มะม่วงราคาดีมากแล้วก็ทุกอย่างเลยค่ะผลไม้ราคาดีมากและแถมอากาศปีนี้นะคะดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
นี่ฮะสมองท่านนายกมีแค่นี้จริงๆนะสมองนายกสมองระดับนายกรัฐมนตรี นะบอกว่าเอามากิน ผลไม้เยอะๆนะคะถ้าไปกินเมืองนอกมันแพงนะคะ นี่ฮะสมองระดับนายกคิดได้แค่นี้อ่ะ แทนที่ไปหาตลาด แทนที่จะไปเจรจาประเทศจีนอ๋อทีว่าเทวะถาว่าช่วยซื้อมะม่วงหน่อยได้ไหมนอกจากซื้อทุเรียนแล้วอ่ะ นะ แทนที่จะไปหาตลาด อันนี้มาบอกว่าให้คนไทยช่วยกิน สมองมีแค่นี้ไง นะมีแค่นี้จริงๆนะแล้วบอกอะไรนะถ้าไปเมืองนอกแล้วมันแพงนะ โอ้ย จะบ้าตาย แล้วคนเขาจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวเมืองนอก <laughs> ตลกว่ะ แค่คนเงินกินข้าวยังไม่มีเงินจะเอาเงินไหนไปเที่ยวเมืองนอกวะ ถ้าคนไทยมีเงินเที่ยวเมืองนอกนี่ไม่ต้องห่วงหรอกแสดงว่าเศรษฐกิจดี แต่นี่มันเศรษฐกิจไม่ดีไงคนจะเอาเงินไหนไปเที่ยวเมืองนอกแล้วถามว่าคนไทยไปเที่ยวเมืองนอกเนี่ย นะคนไทยคนไหนมันจะอยากกินมะม่วงวะ นะคนไทยคนไหนมันจะอยากกินทุเรียนแม่ฉันมาเที่ยวญี่ปุ่นฉันอยากกินทุเรียนจังเลย แม่ที่ญี่ปุ่นนี่ไม่มีทุเรียนเลย เขาไปญี่ปุ่นเขาก็อยากกินผลไม้ญี่ปุ่นเขาอยากกินสตรอเบอรี่เขาอยากกินเมลอนญี่ปุ่นนะอยากกินแอปเปิ้ลญี่ปุ่น อยากกินส้มญี่ปุ่นนู่น เขาไม่ได้ไปอยากจะกินทุเรียนอยากกินมะม่วงอยากกิน เงาะอยากกินมังคุดหรอกเดี๋ยวเขากลับมาเขาก็มากินเองแหละ นะไม่ต้องมาบอกคนไทยให้กินหรอก ตอนนี้คนไทยกินไม่รู้จะกินยังไงแล้ว ไอ้มะม่วงเนี่ย กินจนจะอ้วกเป็นมะม่วงอยู่แล้ว นะนู่นเธอไปหาตลาดนู่นเธอคิดได้ไหมสมองเธอ นะ โอ้นี่ฮะระดับมันสมองนายกอุ๊งอิ๊ง นะ โอ้ยเอาคนแบบนี้มาเป็นนายก โอ้โห นะคิดได้ไงวะหรือถ้าไปเมืองนอกมันจะแพงนะคะ ใครจะไปมีเงินไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนเธอ นะเธอมันรวยไงเธอก็พูดได้นี่เธอเป็นลูกทักษิณนะเธอรวยมหาศาลนะ เธอจะไปเมืองนอกกี่ประเทศกี่นอกไหนก็เรื่องของเธอ เนี่ยเอาตัวเองเป็นแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วก็มาเป็นนายกกับท่านผู้ชม หนักกว่าไอ้ปูอีกนะเนี่ย นะไอ้ปูยังพูดพะเงึกพะงักพะเงึกพะงัก ไอ้นี่ไม่รู้เรื่องแต่เขาเรียกว่าคนโง่อวดฉลาด นะครับเนี่ยคำนี้ใช้ได้เลยเนี่ยโง่แต่อวดฉลาด นะบอกคนจะไปเมืองนอกถ้าไปกินผลไม้แพง กูเหนื่อยใจ ใครมันจะไปอยากไปกินทุเรียนแม่วันนี้ฉันมาเที่ยวฝรั่งเศสฉันอยากจะกินทุเรียนจังเลยแม่วันนี้ฉันมาเที่ยว อเมริกาฉันอยากจะกินทุเรียนจังเลย โอ้ยกูเหนื่อยใจ โง่แต่อวดฉลาดจริงๆนะท่านนายกเนี่ยนะ มาดูจะให้คำไหนแล้ว นะครับโอ้โหสุดยอดว่ะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ